ตลาดม้งก่อนที่จะขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์ผลไม้อะโวคาโด
ถนน อะโวคาโดลูก
ยอจง
ย้อนชม
ยอจงนะครับหมอกสวยมากครับโอ้
อ๋อคือ
18 องศาน้องพลอยต้นมอมันจะมีความแปลกตามากเลยกระรอกหรืออะไรอ่ะ
นก
โอ้นกน่าจะเห็ดพิษครับแน่นอน มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำครับฝนตกอีกแล้ว โอ้ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ช่วงฝน ก็จะเจอกับหมอก
สายหมอก สีขาว
ลุ้นฝนอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไป
โอ้วันนี้ปลาสน
ป่าสน โอ้ ว้าว อันนี้เวลาบ่ายโมงอยู่นะ
ครับหลังจากที่เราแวะตลาด กาดกะเหรี่ยงข้างทางก็มาแวะกาดม้งต่อเลยนะครับของขายข้างทางนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะสามารถเอาไปปลูกได้
กินได้เลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวนี่จะออกลูกพอดีนะคะนี่เพิ่งออก
ครับ ต้นละ50 บาทนะครับนี่จะเป็นโซนตลาดม้งข้างทางครับมีผลไม้อะโวคาโด
อะโวคาโดลูกพลับนะคะ
ลูกพลับนะ
อันนี้กำไรข้อมือข้อเท้า
ครับ
สร้อยเนาะ
มีน้ำผึ้งป่า300 บาทนะครับ
400 300 200 ไป
ครับ มี อบแห้งสตรอเบอรี่อบแห้งมะม่วงอบแห้ง
200ไปละเนาะ
นะครับ
โบอิม
น้ำผึ้งก็มีนะ
โอ้
ชาเขียวก็มี
พี่อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่ว
อันนี้
ตัว
ไอ้ยาคุณป้าน่ารัก
<laughs> อันนี้
ชุดสวยจังเลย
แม่คาริเมีย
นี่สวยมาก
ครับ
โอ้ย
ชิมได้เลย
ชุดมง
พี่เบียร์ชอบกินมะม่วงแห้ง
ก็มาออกให้ก็มีนี่นะ
นี่เนาะ นี่
ชิมเลย
นี่พี่เบียร์ชอบกิน
ไม่ชอบหวานต้องเอาตัวนี้ชอบหวานเยอะเอาตัวนี้
อ๋อนี่
มีแบบหวานกับไม่หวาน
โอ้ได้เยอะมาก100
อ๋อ100นะ
ได้หนึ่งได้เยอะมาก
สนใจไหม
ร้อยหลายร้อยละเดี๋ยว
น่าสน ครับ
ชิมก่อน
ชิมเลย
อ่ะคุณให้ชิมหน่อยน้องพลอยชิมไหม
ชิมไปละ
เอาเลยค่ะ
ลองดูครับ
น้ำ
ชิม
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
พี่อันนี้จะหวานพี่ลองชิมหวานมาก
ครับ
ไปชิมได้สองตัว
อ่ะได้แล้ว
ได้ของกิน
มะม่วงอบแห้ง
จุกจิกจุกจิกเยอะเลย
ครับ
พี่น้องงงทำไมอะโวคาโดนี่พันเท่านี้
ก็มาแวะกันต่อ
พันแฮท
โอ้พันแฮช
ลูกเท่านี้เหรอคะ
จ้า
พันแฮชนี่เป็นพันธุ์ที่อร่อยนะครับ
เหรอคะ
อะโวคาโดครับ
มันเหมือนอันหนูเนาะ
อันนี้ยอด
อ๋ออันนี้ยอฟอยเต้
ยอดซายโยเต้
แล้วก็ฟักทอง
ชา
ครับ
มีชงมีชาหมดเลยนะคะขึ้นมาข้างบนมีของฝากเต็มเลย
ใช่
น้ำผึ้งเยอะอะโวคาโด นี่ครับ
ข้างหน้าดอย
อ๋อคณะดอยเอาไปปลูกนะครับถุงละ20 บาท
อืม มะระหวานนะผัดใส่ไข่
วาระ 3ถุง 50
ครับ
อร่อยนะ
เลยจ้า เอารวมได้จ้า
ครับ ส่วนของฝากครับเยอะแยะมากมาย
ไกลเลย
วายผลไม้1
หมาใจด
ปี
ลองชิมไหม
มาใจดำ
ไว้กับชิมได้
ำเมาแน่นอน
ครับ
บกล้าชิมได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพลอยเห็นแล้วน้ำลายไหลใช่ไหม โอ้ยอดมะระหวานนะครับ
ซานาเต้อันนี้
พีชเนคคาริ
ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สาวคนงาม
สาวมงนะครับ
ขายอะไรบ้างคะนี่โอ้ข้าวเกรียบก็มีเหรอคะ
เขาเก็บก็มีค่ะเขาเก็บเห็ดหอม
ครับ เอ๊ะ
ถุงละ 40 บาทเลย
ชิมดูไหม
ทักทายนี้ต้องว่าอะไรนะย้อ
อร่อย
ยอจง
จงหรอ ย้อจงย้อจงนะครับนะ
ย้อนชม
พอชิมหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะครับเนี่ยข้าว
นี่ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเห็ด
เกรียบ
ค่ะ
หอมค่ะ
ขอชิมหน่อย
ยอจง
ย้อจง
นี
อร่อย่นะคะ
อุดหนุนแน่นอนก่อนค่ะ
ชิมก่อน
เอาถุงนึง
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม อุดหนุนสาวหน่อยนะสาวมงนะครับ
กรอบๆจริงเหรออร่อยค่ะพี่อร่อยอร่อย
สาวขายของ
ถุงละ 40 บาทค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
วัวเจ้าเนาะ
โอจ้าโอจ้า
วัวเจ้า
ขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
สวยมากขอถ่ายรูปหน่อย
มีสาวมงกับสาวกะเหรี่ยงนะครับ
สาวน้องสวยจังเลยหนึ่งสองสาม
ครับ ครับขายดีขายดีนะครับครับ
โอ้โหโถยักษ์
โอ้โห คาโด
3 โล 100 จ้าเอาไหม
ลูกใหญ่มาก
ยักษ์จริงๆดูนี่ ทานอะไรคะนี่
อันนี้บัคคาเมีย
ฮะ
บัคคาเมีย
บัคคาเมียอร่อยม
บักคำเมีย
พันธุ์บัคคาเมียลูกใหญ่มากครับ
าก
แข็งอยู่เนาะ
ประเทศกับโมร็อกโกเนี่ย
ปีที่แล้วนี่ถ้าสุกตรงนี้เหลือ4 ลูก
อ๋อ
ขอพันปี
เนี่ยเลย
ฮะ
ขอพันปี
อ๋อพันปี
ข้าวพันปีอร่อยมาก อยากชิมไหม
นี่ลูกอะไรเนี่ยแปลกๆเนี่ยลูกอะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้ลูก แพร
ฮะ
ลูกแพร
ลูกแพร
ใช่อันนี้ลูกพลุน
ลูกแพร ครับแพรแล้วลูกพรุน
ผลไม้แปลกเนาะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้
อันนั้นลูกสาลี่
อ๋อสาลี่
อ๋อ สาลี่
พลอยไม่เคยเห็นละสิ
แบบใหม่
ครับ <laughs> พลอยว่าตื่นเต้นผลไม้ของที่นี่นะครับ
นี่
สวยมากเลย
อ่ะเราจะประมาณนี้นะครับตลาดม้งก็จะแตกต่างกับตลาดกะเหรี่ยงนะครับ
ใช่ค่ะตลาดกะเหรี่ยงก็
แต่ถ้าเป็นตลาดกะเหรี่ยงน้องพลอยจะสื่อสารได้
ได้ค่ะอันนี้เป็น ชนเผ่าม้งนะ
<laughs> ครับใช่ใช่
ติดต่อการสื่อสารยากนิดนึง
ใช่ครับ โอ้ก็ของขายก็จะใกล้เคียงกันนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ผลไม้แปลกเมื่อกี้มีแค่ร้านข้างหน้าเมื่อกี้หนึ่งร้าน
นู่นเลย ครับ ครับ ก็พาน้องพลอยมาดูตลาดกะเหรี่ยงตลาดม้งก่อนที่จะขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์
ค่ะ ถนน
ซึ่งน้องพลอยก็มาครั้งแรกนะ
ค่ะครั้งแรกเหมือนกันค่ะระวังน้ำนะคะ
กับบรรยากาศชุ่มฉ่ำหน้าฝนในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ของขายเยอะมากนะคะ
ครับ
มีผักสดๆด้วย
นี่ผักสดค่ะ
ครับ
นี่
นี่มะเขือเทศอันนี้
มะเขือเทศ
สวยๆเลยนะ
ครับ
ม ร้อยพันปีไหม
อะโวคาโดก็เอ๊ะ
อะไรเอ่ยเสาวรสอ๋อเสาวรสเนี่ยขับถ่ายดีเลยฮะ
สับปะรด ใช่ไหม
ดูอะโวคาโดลูกโตๆเนาะ
ไม่ใช่ใช่
ครับอะโวคาโด อะโวคาโดก็จะมีหลายพันธุ์นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อันเนี้ย
เอาไปทำอะไรกินน่ะ
ซุกินี่
เอาไปผัดค่ะผัดใส่ไข่เหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ซุกินี่ผัดใส่ไข่เอาไหม
ผัดใส่ไข่ผัดใส่หมูก็อร่อยไม่ใส่อะไรเลยก็อร่อย
20 บาทเองไม่แพงอ่ะอุดหนุนหน่อยครับอุดหนุน
อุดหนุนมีพริกหยวกก็มี
ครับแปลกซื้อเพราะว่าความแปลกนี่แหละ
ค่ะสามอย่าง
ค่ะ <laughs> น้องยังว่าฟักทองเลยอย่าไปบอกใครนะ
ครับ โอเค ครับ
<laughs> อย่าไปบอกใครนะ
อนุพลอยเขินเลย
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วอ่ะคุณเองมาตลาดก็จะขาช้อปปิ้งนิดนึงนะครับ
กินนะ กี่บาทแล้วไม่รู้นี่
ครับ
ลูกทุนเพิ่งเคยเห็นสดๆนะไอเทพ
ลูกคุณ
เคยกินแต่อบแห้งอ่ะ
อันนี้คือสดๆเลยนะลูกคุณนะ
แล้วก็น้ำสวยมากน้องแพร
อะไรพี่สาร
ครับ
ผลไม้แปลกๆเยอะเลยเนี่ย
ครับ
แปลกนะอันนี้รสชาติจะยังไงเปรี้ยว
หวาน
อร่อยค่ะไม่เปรี้ยวไม่ก็
ไม่ฝาด
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากแล้วไม่เปรี้ยวกำลังพอดีครับ
กำลังพอดี <laughs> ค่ะ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อัวเจ้า
นี่ค่ะ
เยอะเลย
เยอะเลย
เนี่ยพี่น้องก็
ครับ
เนี่ยโอ้
อ๋อนี่ไงสกินนี่ใช่ไหม
น้องก็
เอาไปผัดให้อร่อย
เนี่ย
ครับ
เอาไหม
เอาไหม
เอาละ
ครับอุดหนุนแล้วครับขอบคุณครับ
เรียบร้อย
สาทอง50
3 ถุง 50 บาท
โอ
ครับก็สุดแล้วนะ
้ สุดละค่ะ
ไป่ะน้องพลอยพร้อมลุยดอยอินทนนท์ยัง
ค่ะพร้อมค่ะ
สูงสุด แดนสยามสูงที่สุดในแดนสยามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลุยต่อเลยคร
ไปัค่ะสว่างละ
บ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน
ครับ ครับก่อนเข้าดอยอินทนนท์ก็จะมีค่าผ่านด่านนะครับ
ค่ะผู้ใหญ่คนละ60เด็ก30รถยนต์30
พี่น้องยังเด็กอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะน้องพลอยยังเด็กอยู่หรือเปล่า
ประมาณสัก20พอแล้ว
<laughs> ครับ
มาติดต่อซื้อนิดนึง
ไปก็มา ซื้อค่าผ่านด่านก่อนนะครับ
ฝั่งนี้ทะลุแม่แจ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถนนจะชันหน่อยแต่ธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะ ไปสัมผัสอากาศเย็นๆบนดอยอินทนนท์กันนะครับอ่ะซื้อตั๋วแล้วนะครับนี่3 คนของเราเนาะ พร้อมไหม
ไปเจ้าเลี้ยวซ้ายนะทะลุแม่แจ่มมีป่าปงเปียงน้ำพุร้อนน้ำออกฮูนะคะ
ป่าบงเปียงน้องพลอยไม่เคยเที่ยวสักที่เลยนะ
ไป
ตื่นเต้นมาก
ครับจัดไปครับ
ช่วงนี้
ค่ะ
กำลังฮิต
ลุยต่อครับมา
อีก9 กิโล
ระหว่างทางนะครับเก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ โอ้ หมอกสวยมากครับ ปกคลุมภูเขาเลย ครับ โอ้ชุ่มฉ่ำ ครับ ดูหมอกข้างทางครับ
ทำถนน สวยมาก Beerทริปโอ้
ครับ โอ้หมอกไหล
บอกเลย
นะก็มีการปรับปรุงถนนนะครับ
ว้าว สวยมาก
ใช่
พี่เบียร์เห็นไหม ฝั่งนู้นไม่มีคน
พาน้องพลอยมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ดอยอินทนนท์นะครับ
เอ้ย
ด
ไม่ผิดหูวังเลยเนาะพี่เนาะสูงมากหมอกลอย
ครับ หน้าฝนก็สวยอีกแบบครับ ปกติถ้าพูดถึงดอยก็จะมาหน้าหนาวกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหน้าฝนก็สวยแพ้กันเลย ครับ
จะเที่ยวที่นี่ก่อนหรือไปบนสุดก่อนเนาะ
ครับ ฝนก็จะตกเป็นระยะระยะเป็นหย่อมเป็นหย่อม
ยำ
นี่เราไม่สูง
ครับ
ใช่ตรงนี้จะสวย ดอกไม้
โอ้ระดับความสูงอยู่ที่ 2,157 เมตรนะครับ สูงสุดแดนสยามครับ นะสักครั้งต้องมาเยือนนะครับดอยอินทนนท์น้องพลอยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครับโอ้โห
เดี๋ยวน้องพลอยจะพาขึ้นไปดูนะคะว่าชี้ทางขึ้นมาตรงนี้
ไปเลยจ้านี่ คือยอดดอยอินทนนท์พระสถูปร้านขายของที่เลือกก็ห้องน้ำอ่ะแต่ที่แน่สาวๆบอกว่าอย่าเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้พี่สวยมากเลยพี่ดู
ไหน
ครับ
หนาวไม่หนาว
นะครับ
เย็นไม่เย็นสูงสุดดู นี่
ดูพืชดูพืช
สวยมาก
ข้างบนนี้ก็จะมีพืชแปลกตาอย่างนี้เลย อ่ะก็เป็นการพา สาวแม่ฮ่องสอนน้องพลอย
มาเที่ยว
มาเที่ยวดอยอินทนนท์ครั้งแรกครับ
ค่ะ
สูงสุดในแดนสยามประเทศไทยโอ้ต้นไม้นี่สวยนะน้องพลอย
เขาเรียกว่าต้นมอ
ต้นเมา
พืชโบราณฉลาดหาอยู่หากิน
อู้ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเย็น สวยเนาะ
ต้นเมาที่สวยมากเลยอ่ะมันเหมือนสาหร่ายอะไรสักอย่างเลยอ่ะแต่มืดมากเลยอ่ะ
เกาะเต็มต้นเลยอ่ะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าอยู่บ้านนี่ก็แถวนี้แหละเนาะ
อ่ะนี่ต้นเมาใช่ไหม
ไม่เทพ
ครับ
เดี๋ยวเดินลงมาเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไหมสู้น้องพลอย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้คือขนลุกใช่ไหม
เข้าห้องน้ำ
ขนลุก ปวดฉี่อ่ะไปมาโอเค ครับ
เดี๋ยวค่ะออกมาเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ
ครับ
ขอรีบไปทำธุระก่อน
ได้
ก็จะ
ไปน้องพลอย
ต้นไม้
รอดแล้วน้องพลอยไปเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าไปไหม
ไงจ๊ะน้องพลอยทำธุระเสร็จหรือยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> โล่งเลยนะ
ค่ะ
ครับก็มาดูของกันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นจุดสูงสุด ในประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ
เรามาเยือนกันแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นโซนกาแฟนะคะ
ครับนี่เป็นกาแฟ
อันนี้โซน
ของที่ระลึกต่างๆ
ที่ระลึก
ครับ
โอ้นี่พวงกุญแจนึกว่าที่มัดผมอ๋อ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นกีบ
ส่วนมากเป็นของที่ธรรมดา
สูงสุดแดนสยาม
เดี๋ยวจะพาไปดูที่
ครับ ใครอยากจิบกาแฟก็ตามสบายนะ
ค่ะ
ครับ
3 แก้วแล้วนี่
อ๋อขึ้นทางนี้
18 องศาน้องพลอย
ฮะ
18 องศาตอนเนี้ยรู้สึก
น้องก็ว่าทำไมน้องขนลุก
ครับหนาวๆใช่ไหม
<laughs> ใช่
เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าขนลุกเพราะว่าปวด เข้าห้องน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วอากาศเย็นนะครับดูเห็นไหม
หนาว ค่ะ
18 องศานะครับ อ่ะตามสาวงามไปครับ
ได้ พลอยบอกว่ามีทางลัดก็ไม่บอก
<laughs>
พาเดินเป็น10 นาที
ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นมอนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราเดินผ่านไปนิดนึงนะครับ รอบนี้ขอไปสัมผัส ใกล้ๆ แต่ว่าก็เดินหอบใช้ได้
อืม
<laughs> เพราะว่าสูง
ที่สวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่เห็นไหมต้นมอมันจะมีความแปลกตามากเลยอะ
แต่บ้านน้องนี่แบบนี้ไม่มีนะคะพี่
ไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยเรามาดูก็แปลกตาเลยเหมือนกัน
นี่ดูต้นมอนะครับ
อืม ขนาดต้นไม้ดอกไม้ก็ยังขึ้นข้างบนเลยนะคะ
ครับ ทะโลผู้พิชิตทุกสภาพอากาศ
ต้นข้างบนที่หัวให้เดินอ่ะ
นี่ใช่ไหม
บนนู่น
ค่ะ
ต้นทะโลนะครับ ฝั่งนู้นพลอยต้นอะไรเอ่ย
ฟ้าดิน พี่ดู น้องตอนแรกน้องคิดว่าหญ้านะ ใบเนี้ย
จริงไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้นฟ้าดิน
น้อง ใช่ค่ะน้องคิดว่าหญ้า เออเหรอ
อ๋อต้นฟ้าดินเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ย
ครับ คือต้นแบบนี้
มีดอกสีขาวๆแบบนี้นะคะ
ครับ
นี่
อ๋อ
ดี
ต้นฟ้าดิน
ฟ้าดินนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
อือหือ
อยู่ตรงนี้
ผู้แบ่งแยกพันไม้นะครับ โอ้สดชื่นชุ่มฉ่ำฝนตกปล่อยๆนะครับ
ได้ไหมคะพี่
ผลไม้ป่า
ชม
ผลไม้ป่า
พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะกินได้นะคะนั่นน่ะ
ต้นอะไรครับน้องพลอย
ต้นอะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่าบ้านน้องกินค่ะ
บ้านภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าตาโพสะ
ตาโพรซา
ใช่ค่ะนั่นค่ะ
คือต้นไหนนะ
นี่
ตาโพรซานู่นนะข้างหน้านี่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องรอแก่ก่อนนะคะเนี่ย
ตาโพรซา
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าที่นี่เขากินกันหรือเปล่านะคะ
อ๋อ ครับที่บ้านพลอยกินได้นะ
กินค่ะ
โอ้กระรอกหรืออะไรอ่ะ
อุ้ยนก
โอ้นก
คนนกอะ
โอ้
ไปไหนละ
ไปแล้วไปแล้วเขาบอกนู่น ไปพลอยไปเลยครับ
นี่ร้านเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เข้าไปก่อน
ครับ ไม่แน่ใจนะ รังอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ครับ ไปพลอยไปเลยครับ
ระวังลื่น
โอ้
แต่ที่จริงฝนตกนะพี่ไม่โดนน้องสะเอกเลย
อ้าวทำไมเหรอ
เนี่ยต้นไม้ปกคลุมแล้ว
อ๋อต้นไม้บังไว้นะครับ
หลักฐานจุดสูงสุด แดนสยาม
มาถึงแล้ว
<laughs> ค่ะ เย็นมากฝนก็ตก
ใช่ ชุ่มฉ่ำน้องพลอยหายหนาวยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วใช่ไหม
เย็น
ครับ
พี่หมอก
โอ้ย
หมอก
อ๋อหมอกไหลหมอกไหล
ดู ร้อนด้วยนะ
เดินดีๆนะระวังลื่น
ไม่เป็นไร
ครับ
ตอนนี้ บ่าย 2แล้วค่ะพี่มีหมอก
อากาศเหมือน6 โมงเช้า
เหมือน 6 โมงเช้า
อ้าวน้องพลอยเจอดงเห็ดเหรอ
ใช่ค่ะเห็ดเยอะมาก
เห็ดอะไรครับ
เห็ดอะไรก็ให้เรากินไม่ได้ค่ะ
ครับโอ้
ฮะ
มีเยอะมากเลย
โหมี
ว้าวนี่
ดงเลยนะคะ
เจอแล้ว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 
พี่ถ้าเป็น เห็ดโคนนี่เนาะ
กินได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะพี่เยอะมากเลยนะเห็นไหม
น่าจะเห็ดพิษครับแน่นอน
เห็ดพิษค่ะ
โอ้แต่เยอะมากเลยน้องพลอยถ้าดูเป็นศิลปะเนี่ยคือเยอะมากแล้วก็สวยงามครับเป็นดงเห็ดเลย
สวยมากเลยนะพี่ ใช่ค่ะนู่นบนต้นนู่นมี
นี่ตรงนี้
นู่นพี่เบียร์บนต้นไม้นู่น
ครับ
ข้างบนนู่น
เยอะนะพี่เนาะ
เห็ดอะไรเนาะ
เยอะมากเลยอ่ะน้องพลอย
สีเหลือง
นู่น โคนต้นไม้เยอะมากโอ้โหนี่คือเป็นเห็ดหมดเลยนะ
โอ้
ดง
บนต้นไม้นู่น
แต่ขอบอกว่าเป็นเห็ดพิษแน่นอนครับ
กินไม่ได้นะคะ
ใช่แต่ว่าประดับสวยงามนะครับ ออกตาม โคนต้นไม้แบบนี้เลย โอ้สวยงามมากเลย เวลาเจอเห็ดก็จะตื่นเต้นนะครับเวลาเข้าป่านะครับ
เดี๋ยวเก็บภาพตรงนี้หน่อยเดี๋ยวว่ามาไม่ถึง
อ่ะก็เป็นการพาน้องพลอยสาวกะเหรี่ยงจากแม่ฮ่องสอนมา ชมบรรยากาศสูงสุดแดนสยามนะครับที่ดอยอินทนนท์นะมาถึงแล้วนะครับ สดชื่นมากครับ
น้องไม่รู้จะพูดอะไร
สดชื่นค่ะ
น้องพลอยทางลงนี่สวยมากเลยครับไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ
ค่ะ
ครับ
ท้องลงอีกแล้ว
<laughs> ได้กินอีกแล้วครับ
ไม่มีวันที่จะผอมแล้วค่ะ
<laughs> ยังไงเราเดินแล้วไงเราเบิร์น
เดิน
ไขมันแล้วครับ
เพลินแล้วก็กิน ต่อ
เนี่ย
อ๋อเชอรี่ครับ
อันนี้เชอรี่ป่าจริงๆนะคะขึ้นตามฤดูไอ้ ที่ที่หนาวที่สุด
คือบ้านน้องพลอยก็ออกใช่ไหมแบบเนี้ย
บ้านน้องพลอยถ้าขึ้นไปที่แบบดอยสูงๆอาจจะมีค่ะเช่นดอยปุยจะมี
อืม จะมีแบบนี้เลยชนิดเดียวกันเลย
ใช่ค่ะสีนี่มีสีส้มสีชมพู
กินได้ใช่ไหมจ๊ะ
กินได้ค่ะพี่เป็นเชอรี่เลยเชอรี่ของใช่
อ๋อ เป็นเชอรี่เลย โอ้สวยเลยน้องพลอย
เออเดี๋ยวอดใจไม่ไหวใช่ไหม
เชอรี่ดอย ไปน้องพลอยชมวิวข้างทางก่อนไปหาอะไรกินกันนะ
ใช่ ใช่ค่ะดูวิวร้อยล้านพันล้านเลยเนี่ย
ครับ โอ้โห
พี่ดู
ครับนี่
สวยไหม
สวยงามมากเลยน้องพลอย
ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะต้องได้มาเที่ยวนะไม่ผิดหวังค่ะเนี่ยขนาดเรามาหน้าฝนนะพี่นะ
ครับ ครับ ใช่
ถ้ามาหน้าหนาวจะขนาดไหนพี่ดู
อากาศมันจะสดชื่นแล้วก็มันจะมีหมอกไหลผ่าน
อากาศดีมากใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีฝนปรอยๆ
สูดเข้าไปคือ
ครับ
เต็มที่เต็มปอดเลย
น้องพลอยก็ขึ้นมาก็บอกว่าอากาศค่อนข้างจะเย็น
เย็นมาก
นะครับ10 กว่าองศาเอง
ค่ะ16ค่ะ16
16 องศาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ครับเท่าที่ดูนะครับโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ 16 ค่ะ เรามานี่คือก็จะมาถ่ายกิโล
ครับ
เรามาถึงข้างบนเราต้องถ่ายกับหลักนะคะ
<laughs> ถ่ายกันละกิโลหน่อย
น้องพลอยจะปีนขึ้นนะคะเนี่ย
จอมทอง42กิโลเชียงใหม่99กิโล
ใช่
ครับ น้องจ้าสาวโอ้โห
นี่
ถึงแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> ย้อนแสงจังเลยเดี๋ยวนะ
ได้ไหม
น้องหล่นดิจ้าโอ้สวยสวย
หล่นไปนี่น้องกิ้งลงไปเลยนะ
ใช่ <laughs> ครับโอ้ สวยงามมากน้องพลอย ถือว่ามาถึงแล้วนะจ๊ะ
สวยมากมาก ใช่ค่ะ
ครับ สาวๆมาแวะดูลูกพลับกันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นต้นก่อน
เป็นแบบดอง
หมัก
ครับ
เขาบ่มบ่มบ่ม
บ่มใช่ไหมครับบ่มแก๊สนะ
บ่ม มีลูกที่ยังไม่ได้เด็ดด้วยนะคะพี่
ครับเดี๋ยวเราไปดูเนาะ
เด่นเป็นสง่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ฝนลงอีกแล้วไม่ใช่ฉันเอาร่ม
ยังไม่มีลูกนี้
โอ้นี่ไงมีต้นกล้าลูกพลับขายด้วยนะครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ นี่ นี่ ก็อันนี้ลูกที่สุกแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้แก่ดีๆยังไม่ได้เด็ด
ครับ
นี่เห็นไหม
โอ้สีเขาสวยมากเลยน้องพลอย
สวยมากเลยค่ะสี
ใช่
อันนี้ค่ะลูกพลับนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสวยไหม เยอะมากเลยนะคะอันนี้เป็นสวนเลยอยู่ถึงข้างบนนู่นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ แต่อันนี้จะคนละพันธุ์กับที่อ่างขาง
ค่ะ
ที่อ่างขางนี่คือกินได้เลย
กินได้เลยใช่ไหมคะอันนี้ต้องดองก่อนเหรอคะ
ใช่คนละพันธุ์กัน อันนี้ต้องไปบ่มก่อน
อ๋อต้องบ่มอ๋อ
คนละชนิดกันครับพี่ตอนที่พี่ไปอ่างขางนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าสีแบบนี้นะเด็ดกินได้เลย
เด็ดกินแล้วก็จะฉ่ำเลยใช่ไหมคะ
หวาน ใช่หวานฉ่ำเลยครับ
แต่อันนี้คือต้องบ่มอีกรอบก่อน
ใช่ครับคนละพันธุ์กันนะครับอ๋อ
น้องพลอยต้องเอาร่มออกละ
โอ้สวยมากเลยน้องพลอย
สวยไหม สีสันหน้าแบบอันนั้นมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ โดนฝนไม่ใช่น่ะโดนไหม
ไม่โดนค่ะ
อ๋อไม่โดนเนาะครับ
ใช่ กินตลอดนะคะน้องเพิ่งเห็นต้นเหมือนกันแต่ว่าสวยมาก
เอ้าเหรอ อันนี้คือเห็นต้นครั้งแรกเลย
<laughs> ครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้โหครั้งแรกหมดทั้งการมาเที่ยวดอยอินทนนท์
ใช่ค่ะ
กับการมาเจอต้นลูกพลับแบบ
เป็นต้นนะคะตอนแรกน้องก็นึกว่ามันจะเป็นต้นใหญ่กว่านี้
ต้นๆแบบนี้เลย ครับ
ใช่ค่ะนี่ต้นเล็กเนาะพี่ดู
แต่จริงต้นเขาประมาณนี้แหละครับลูกพลับ
เยอะมากเลยใช่
มีให้ชิมด้วยนะครับเป็นแบบบ่มนะ
ชิมได้
ครับ
อันนี้บ่มเนาะ
บ่ม
บ่มแก๊สเหรอคะ
บ่มกับแก๊สครับ
อืม
นี่เลย
หวาน
หวานมาก
ครับ
ใช่ ชิ้นใหญ่
น้องพลอยชิม
ธรรมชาติ
น้องพลอยก็บอกว่ากินตลอดแต่ว่าไม่เคยเห็นต้น
กินเลยละกันเกรงใจ
นี่ก็ครั้งแรกเลยครับ
กินได้กินได้
อร่อยหวานมาก
ๆหวานมากพี่
ครับ
อุดหนุนไปแล้วหนึ่งถุง
โอ้น้องพลอย
แมคคาเดเมีย
ได้แล้วใช่ไหม
จะกลับบ้าน
ถุงกี่บาทครับเนี่ย
100 เดียว
ถึงแล้วจะ
ถุงละ100 บาทนะครับนะ
หวานมาก
ก็เอาไปฝากน้องพลอยนะครับ
ลองชิมได้
อ๋อแมคคาเดเมีย
อ๋อแมคคาเด
ไม่ซื้อไม่
แบบนี้
เมีย
เป็นไรลองชิมได้ค่ะ
อ๋อ
แมคคาเดเมียก็มีนะครับ
เดี๋ยวแกะให้ชิมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แบบนี้นะคะแกะ หูตก
แมคคาเดเมียค่ะ
ครับ
อร่อยมาก
ชิมนิดนึงท่ามกลางสายฝนเลยครับ
ไม่เขาว่าเสียงดังๆ
ค่ะ
อร่อยจริงๆ
เขาว่าเสียงดังๆเบาหน่อยเบาหน่อย
ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
กรอบ
กรอบใช่ไหมครับ
หอมหวาน
สดใหม่อร่อยค่ะ
ไม่เหมือนนม กลิ่นเนาะ
โอ้
ที่สุดของถั่วละ
ครับ
เป็นราชาถั่วค่ะ
ราชาถั่วเลย
ช่วยเรื่องความดันด้วยนะคะตัวนี้
ครับน้องพลอยชอบกินไหมจ๊ะเนี่ย
ความดันใช่ค่ะ
วิตามินอีสูงนะคะโรค
ครับ
นะคะ
เบาหวานโรคความดันช่วยเรื่อง
อืม
ครับ
อัลไซเมอร์ช่วยเรื่องสมองนะคะ
อืม
ครับ
บำรุงสมอง
มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นรูปพับแห้งค่ะ
อ๋อลูกพับแห้ง
อบแห้งอยู่ได้นานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพิมพ์
ดับเบิล
มันจะหวานเหมือนมะขามหวานนะ
พี่เดี๋ยวเหมือนขามเนาะ
ครับ แต่แมคคาเดเมียอร่อยมากเลยกรอบๆแล้ว
จะมีกลิ่นนิดนึง
มะม่วงหิมพานต์ค่ะ
เอามะม่วงหิมพานต์
ค่ะเอาเปลือกออกนิดนึงนะคะ
เม็ดใหญ่มาก แบบแกะก็
เม็ดจัมโบ้เลย
มีหลากหลายเลยสตรอเบอรี่อัลมอนด์
ครับ
จ้า
ถั่วปักอ้า
อ้า
ครับ
เรามีหลายอย่าง
แล้วก็เดี๋ยวให้ชิม
อัลมอนด์นะ
โอ้ชิมหลายอย่างเลย
เป็นตัวที่แก่แล้ว
อ่ะน้องพลอยกิน
เอ้ยเดี๋ยวก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ชิมไม่ชิมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
เค็ม
อ๋อครับผมครับ
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นเกลือตัวนี้จะไม่เกลือค่ะตัวนี้ธรรมชาติ
ครับ
นี่ขนมนี่ไม่ทันนะ
นะร้อย หยิบได้เลยนะ
อ่ะคุณหนุนแม่ค้าก่อน
ขอบคุณค่ะให้ชิมอิ่มเลย
ครับน่ากินเยอะเลยของครับแม่ค้าใจดีมากครับ
มาอุดหนุนได้นะคะตรงนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ
ตรงนี้อยู่กิโลเมตร32นะคะ
กิโลเมตร32
ที่ขึ้นอินทนนท์นะคะ
ครับสามารถแวะมาอุดหนุนถั่วได้ลูกพับได้นะ
จะมีสวนลูกพับอยู่ข้างทาง
ท้ออร่อยนะเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นพิษอันนี้
อ่ะชิม
อันนี้ลูกท้อเหรอคะ
อืม
ใช่
อร่อย
เป็นไงบ้างเอ่ย
เปรี้ยวๆหวานๆพอ
ครับน้องพลอยชิมดู
อยากกินก็เหมือนลูกพีชนะ
ใช่ลูกพีช แต่ถ้าตัวนี้ก็คือสี
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยนะครับ
เท่าไหร่คะน่ะ
โลละ150วันนี้จะจืดหน่อย
โอ้นี่ลูกอะไรครับเนี่ย
ลูกไหนคะ
ลูกไหนโอ้ใหญ่มาก
ลูกไหนก็ลูกนั่นไง
ครับ
ลูกนั้นล่ะคะพี่
<laughs>
ลูกหรือลูกนั้น
สายลมจอย
แมง
แมง
ครับ
ถ้ากินวอลนัทกับอันนี้ด้วยกันอ่ะเข้ากันดีนะคะ
ฮะ เหรอคะ
พี่ลองชิมดู
ครับ อ่ะผสมกัน
ลองชิมดู
คุณยังอุ่นหนุนเรื่อยๆล่ะ
พอแล้วไม่หยุดไม่หย่อน
เจอร้านค้าไปไม่ได้
อร่อยไหม
ใช่แบบไหน
ได้ไหมพี่ อันนี้จะออกมันๆนะพี่ วอลนัท
จะตัดเลี่ยน
อ่ะอุดหนุนก่อน
อันนี้ลูกจะกลมๆนะคะพี่เนี่ย
ครับ
ที่หนูชอบใช้เล่นอ่ะ
ขายดีค่ะ
เอาเหรอ
หนูกระรอก ใช่ค่ะวอลนัท
อ๋อ เรียบร้อยคุณยังอ่ะอุดหนุนเลยหลายอย่าง
ป้าค่ะ
เต็มไม้เต็ม
ยังไม่
<laughs> ดู
มือเลย
ถึงไหนเลย เดี๋ยวไปแวะเที่ยวหมู่บ้าน
ค่ะข้างล่าง
ข้างล่าง
ได้ค่ะ
ครับขายดิบขายดีนะครับสาวครับ
อันนี้ชื่อพันโฟเต้